ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็รับชมไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็คลิปเสียง ในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้หม่ามี้มี ถ้อยคำของพระเจ้า และ ถ้อยคำที่จะเปลี่ยนชีวิต ของพี่น้องในหัวข้อจูนคลื่นเข้าหาพระเจ้าชีวิตเจริญรุ่งเรือง จูนคลื่นเข้าหาพระเจ้าชีวิตเจริญรุ่งเรือง พี่น้องรู้ไหมคะว่าโลกภายในของเราเหมือนที่หมอมีเคยบอกนะว่าโลกภายนอกของเราโลกฝ่ายกายภาพของเราถูกกำหนดจากโลกภายในใช่ไหมคะก็คืออารมณ์ความคิดความรู้สึกของเรามีผลต่อพระพรของเราและมันเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะพี่น้องที่รักถ้าเรา เศร้านะคะแล้วเราก็พูดถึงแต่ปัญหาแล้วเราก็วิงวอนขอนะคะ บางครั้งมันไม่ได้เกิดผล มันเหมือนกับความรู้สึกนั้นน่ะกลายเป็นความเชื่อไปแล้ว เพราะเราก็คิดเมื่อเราย้ำคิดย้ำรู้สึกสิ่งใดก็ตามมันกลายเป็นความเชื่อไปแล้วเหมือนที่พระเยซูบอกว่าท่านเชื่ออย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นมันกลายเป็นความเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าพระเจ้านะให้เรามีสิทธิอำนาจพระเจ้าให้เรามีสิทธิอำนาจที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองมนุษย์ทุกคนในโลกนี้พระเจ้าไม่บังคับเลยแม้แต่การต้อนรับพระเยซูคริสต์ พี่น้องต้องไปต่อเพราะคนในโลกนี้ เขาสามารถที่จะดึงดูดพระพรเข้ามาในชีวิต ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตเพราะการที่เขาเชื่อมต่อกับสิ่งนั้นที่เขาต้องการ แล้วเราเป็นลูกของพระเจ้ายิ่งกว่าเพราะพระองค์ เป็นผู้สร้างจักรวาลนี้และพระองค์นั้นบอกว่าเมื่อเราทูลขอในนามขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์นั้นให้เราอย่างแน่นอน นะคะแต่วันนี้จะพาพี่น้องก้าวไปถึงการอธิษฐานด้วย ฤทธิ์เดชของพระเจ้าด้วยการรับรู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจอยู่แล้วด้วยการที่เราเป็นคะแค่เราคิดแล้วเราก็จูนเลยค่ะพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สมมติคุณต้องการรถ ตอนนี้เราต้องการรถตู้นะคะพันธกิจของเราเคลื่อนออกไป เรายืมรถพี่น้องใช้อยู่นะคะต้องขอบคุณสำหรับพี่น้องที่น่ารักมากให้เราใช้รถตู้อยู่ขณะนี้นะคะนะเราก็ไปบอกเขาไป3วันทีก็ไป5วันเกินเวลา นะแล้วเดือนหนึ่งน่าจะเริ่มถี่ก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วใช่ไหมคะ ก็เริ่มที่โดมก็เริ่มขอบคุณพระเจ้านะแล้วก็ พี่น้องทีมพี่น้องที่ร่วมรับใช้ด้วยกันพี่แดงนะคะก็บอกว่าเนี่ยรถฮุนไดเนี่ยชอบมากเลยเนี่ยชอบฮุนไดมากเลย เมื่อเราเชื่อมต่อและจูนไปในสิ่งใดนะพอพี่แดงเริ่มพูดถึงรถฮุนไดแล้วมันมีก็รู้สึกว่ามันมีนั่งรถตู้ก็รู้สึกสบายดีนะเวลาออกพันธกิจมันนั่งสบาย เรามองไปทางไหนเราก็เจอแต่รถตู้เลยค่ะ เราเจอแต่รถตู้ฮุนได H1 ที่เราแบบเราชื่นชมเราชื่นชอบกันแล้วว่ามันดีนะ เรามองไปทางไหนเราเจอแต่พี่น้องที่รักคะ ถ้าเราไม่ได้สนใจเราก็จะมองไม่เห็นจริงไหมคะว่ามันอยู่ตามท้องถนน วันนี้กำลังจะพาพี่น้องเนี่ยเข้ามาสู่การครอบครองสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในชีวิตของพี่น้อง เมื่อวานมันมียกตัวอย่างให้พี่น้องได้ฟังว่าพี่น้องรู้นะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่ก็อยู่กับพี่น้อง ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่กับพี่น้องแต่เมื่อพี่น้องไม่ได้สนใจพระองค์พี่น้องจดจ่อที่ปัญหาฤทธิ์เดชของพระองค์ก็ไม่ได้ทำงาน มันมีก็เลยบอกให้เราขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่จริงพระองค์อยู่แล้วแต่เรากำลังบอกกับตัวเราเองนะคะ เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปพูดด้วยกันเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกดีใจ ลูกตื่นเต้น ที่พระองค์อยู่ในชีวิตของลูก และทำพระราชกิจในชีวิตของลูก ลูกซาบซึ้งใจ กับการเต็มล้นด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เป็น พระพรที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตของลูก ลูกรับรู้ว่าพระองค์อยู่ภายในลูก และอีกลายล้อมอยู่รอบตัวลูก และลายล้อมอยู่รอบตัวลูก ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกได้รับการสัมผัสจากพระองค์ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกจูนคลื่นเข้าหาพระองค์ ลูกเชื่อมต่อกับพระองค์ขณะนี้ และหายใจลึกๆค่ะ <laughs> เอเมน ขอบคุณขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณ ลูกเชื่อมต่อกับพระองค์แล้ว ลูกสัมผัสแล้วลูกรับรู้แล้ว ลูกสัมผัสถึงกลิ่นอายความอบอุ่น ที่พระองค์ สัมผัสลูก ในนามพระเยซู เอเมน ใครบ้างคะในห้องนี้ที่รู้สึกมีการสัมผัสจากพระองค์ เป็นยังไงคะเป็นไง
มันอบอุ่น
มันอบอุ่น แต่พระองค์ก็อยู่แล้วแต่ตอนที่เรานั่งอยู่ในนี้เมื่อชั่วโมงที่แล้ว เมื่อ5 นาทีที่แล้ว <laughs> เราก็ ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้จริงไหมคะ เพราะเรากำลังจูนคลื่นเข้าหาพระองค์นั่นเอง เอเมนขอบคุณพระเจ้าตื่นเต้นด้วยนะคะ งั้นเราก็จูนคลื่นนะ ไปถึงพระพรที่เราต้องการ จูนคลื่นไปหาพระพรที่เราต้องการนะมามิก็กลับมาแล้วมิก็โอ้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรถที่พระองค์จัดเตรียมแล้ว รถที่พระองค์จัดเตรียมแล้วเนี้ย มามิก็อธิษฐานประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ2 อาทิตย์แล้วนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าและเชื่อว่าพระองค์กำลังทำกิจอยู่ขอบคุณและพอมามีอธิษฐานก่อนที่มามีจะอธิษฐานมามี สัมผัสกลิ่นอายมันคือพี่น้องรู้ไหมคะว่า บางสิ่งที่จับต้องไม่ได้พี่น้องลองจินตนาการว่าพี่น้องไม่มีตัวตนสิ พี่น้องแบบเป็นวิญญาณสิพี่น้องไม่มีร่างกายและพี่น้องใช้ประสาทสัมผัสที่มากขึ้นสิ จริงๆนะคะนั่นคือโลกภายใน ตัวมีสัมผัสกลิ่นอายของการครอบครอง อสังหาริมทรัพย์ที่มากขึ้นมันมีก็เขียน เรามีไลน์กลุ่มมีก็โพสต์ไปในครอบครัวRGLMของเราว่ามันมีสัมผัสอย่างนั้นนะ <laughs> ใช่ มันมีกลิ่นของการได้ครอบครอง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเอเมนนะคะแล้วเราจะดูด้วยกันว่ามันจะได้ครอบครองอะไรนะคะ เราขอบคุณพระเจ้านี่คือการจูนคลื่นเข้าหาพระองค์ เชื่อมต่อกับพระองค์ จดจ่อที่พระองค์เหมือนที่มันไม่บอกว่าพระองค์บอกว่าให้เรานั้นเป็นไงคะ ใคร่ครวญสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ทรงคุณ ใช่ไหมคะ พระองค์บอกให้เราจูนคลื่นนั้น แล้วเราจูน ช่อง ของท่านน่ะพี่น้อง จูนช่องของพี่น้องไปช่องไหน อย่าจูนผิดช่องนะ ถ้าจูนผิดช่องผลลัพธ์จะเป็นอย่างสิ่งที่พี่น้องจูน เช่น พี่น้องต้องการการเงิน แต่พี่น้องวิตกกังวลและพูดถึงปัญหาว่าทำไมถึงไม่ได้เงิน ปัญหาจะมากขึ้น <laughs> แต่เราเป็นไงคะ เราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าในสิ่งนั้นที่พระองค์จัดเตรียมให้ลูกเรียบร้อยแล้วเอเมน จำเทศนาในเรื่องของอย่าเข้าสู่กับการอาธรรมได้ไหมที่ผู้สอดแนมจำได้ไหมคะคนกลุ่มใหญ่บอกว่าแผ่นดินนั้นเป็นไงคะพูดกล่าวร้ายแผ่นดินว่ามียักษ์ใหญ่แม้ว่าองุ่นผลใหญ่แต่ว่ามียักษ์ใหญ่นะคะแต่โยชูวากับคาเล็บมาบอกว่าโอ้ มันมีน้ำผึ้งน้ำนมมีองุ่นผลใหญ่และเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าให้เรา เราชนะอย่างแน่นอนเพราะเราไปโดยพระนามของพระเจ้า เอเมน เขาประกาศชัยชนะไปแล้ว เขาประกาศชัยชนะไปแล้วชนะอย่างแน่นอน ประกาศผลไปแล้วเหมือนดาวิดที่สู้รบกับโกลิอัท ผู้ไม่เข้าสุนัตผู้นี้เป็นใครมาท้าทาย ผู้ที่มาในพระนามของพระเจ้า เรามาในพระนามของพระเจ้าผู้ทรงพระชนผู้ยิ่งใหญ่ และเขาก็เอาประสบการณ์ที่เขานั้นฆ่าอะไรคะ ฆ่าสิงห์ใช่ไหมคะที่มากินแกะของพ่อของเขาใช่ไหมคะ เขาก็พูดถึงว่านี่นะพระเจ้าเคยช่วยเขาสิ่งนี้แล้วเชื่อว่าเจ้าโกลิอัทเนี่ยพระเจ้าก็จะทำเช่นเดียวกับ สิงสารสัตว์ต่างๆที่จะมา ขโมยแกะของเขา เขาประกาศชัยชนะนั่นคือประกาศความเชื่อประกาศถ้อยคำแห่งความจริงประกาศสิทธิอำนาจและฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่เหนือกว่าสถานการณ์ที่พบเอเมน นั้นเราจูนกับอะไรนะฮะเหมือนนี้มันไม่เคยบอกว่าถ้าเราเนี่ย เป็นคนที่จูนกับการที่ดูหนังผีนะ คลื่นนั้นก็คงจะมีนะ มีความกลัวเข้ามาถ้าท่านจูนกับอะไรอยู่ตอนนี้นะช่องสัญญาณวิทยุคลื่นวิทยุของพี่น้องจูนกับอะไรนะ เราจะต้องไปไงคะ จูนกับสิ่งที่พี่น้องต้องการผลลัพธ์ ผลลัพธ์พี่น้องต้องการอะไร เช่นพี่น้องมีปัญหาความสัมพันธ์ พี่น้องอย่า ไปคิดถึงสีหน้าภาษากายหรือถ้อยคำของเขาแต่พี่น้องต้องประกาศไงคะ ความงดงามของความสัมพันธ์พี่น้องกับเขาคนนั้น โอ้ขอบคุณพระเจ้า สามีดีมากภรรยาดีมากเลยเขาทำสิ่งนั้นให้เขาทำสิ่งนี้ให้ เราขยายสิ่งที่งดงามของเขาเพื่ออะไรคะเพื่อปลดปล่อย ความสัมพันธ์ที่ทวีคูณขึ้นเมื่อคุณจูนกับคลื่น ที่คุณต้องการ ต้องบอกว่าผลลัพธ์นะ ต้องการผลลัพธ์อย่างไร อย่าไปจดจ่อกับต้นเหตุของปัญหา เอเมน อย่าจดจ่อกับสิ่งนั้นนะคะ และเราจะไม่พูดนะคะคำที่ทำให้เรา ไม่ได้รับพระพร อย่าพูดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ถ้าคุณไม่ต้องการเห็นสิ่งไหนอย่าพูดสิ่งนั้น แม้แต่การอธิษฐานก็อย่าพยายามระบายเสียจนปัญหามันใหญ่มากมันหนักมาก และคนที่ฟังก็คือคุณ แล้วคุณก็ได้ยิน บางที1 ชั่วโมงพี่น้องพยายามคร่ำครวญร้องไห้ พระเจ้าไม่ได้ตอบเพราะน้ำตาหรือเพราะคุณเล่าปัญหาได้ละเอียดแต่พระเจ้าตอบเพราะคุณเชื่อ คุณเชื่อ คุณถึงได้รับผลลัพธ์ คุณเชื่อโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้ารู้ว่าฉันมีปัญหาอะไรและพระองค์ทำแล้วสำเร็จแล้วเอเมนพระองค์ทำสำเร็จแล้วในสิ่งนั้น1 2 3ขอบคุณพระเจ้านะ เหมือนที่มันมีเคยบอกว่ามนุษย์เนี่ยสามารถบัญชาการทุกสิ่งได้ เพราะว่าพระเจ้าให้เขามีสิทธิอำนาจ บางสิ่งไม่ได้ปรากฏขึ้นในชีวิตของคนนั้น เพราะว่าโลกภายในของคนคนนั้น ไม่เคย ตอนแรกมันเริ่มจากการสมมุติก่อน ไม่เคยสมมุติว่ามี แต่เอาเหตุผลของความเป็นจริงของโลกนี้ว่าเขาเป็นลูกตาสีตาสาเหตุผลเพราะว่าโน่นนี่นั่นฉันคงคือใช้เหตุผลทางโลกนี้แต่นั่นคือการที่ ชีวิตของท่านจะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองใดๆเลย แม้ว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้า คุณจะต้องเชื่อว่าพระบิดายิ่งใหญ่มากและให้คุณได้ทุกอย่างคุณเกิดมาเพื่อรับพระพรย้ำคุณเกิดมาเพื่อรับพระพรและส่งต่อพระพรเอเมน แล้วถ้าคุณไม่รับพระพรคุณจะมีพระพรอะไรที่จะส่งต่อ ให้กับผู้อื่น คุณจะต้องเข้าใจว่าคุณได้รับทั้งหมดแล้วด้วยการวายพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ คุณได้รับทั้งหมดแล้ว พ่อของคุณยิ่งใหญ่ เนี่ยนะงั้นคุณกำหนดเลย คุณหลับตาแล้วคุณก็นึกถึงสิ่งนั้นเลย เมื่อคุณต้องการเงินขอบคุณพระเจ้าเงินมาแล้ว เงินมาก่อนสิ้นเดือนถ้าคุณมีค่าใช้จ่าย สิ้นเดือนเงินนั้นมาแล้วพระองค์ก็บอกว่ามาช้าแต่ไม่เคยมาสายเอเมนไหมคะเหมือนบทเพลงที่ร้องนะ มาช้าแต่ไม่มาสายเอเมนไหมคะมีบทเพลงที่ร้องว่า พระองค์มาทันเวลาและไม่ตอบตามใจ ไม่ตอบตามใจเราแต่พระองค์ตอบ ในสิ่งที่ทันเวลาเสมอขอบคุณพระเจ้านะคะ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามที่คุณสั่งการจากโลกภายใน ทุกสิ่ง จะเกิดขึ้น เมื่อคุณสั่งการจากโลกภายใน นะ อันนี้ง่ายมากเลยพี่น้องกำหนดได้หมดเลยสิ พี่น้องกำหนดได้เลย การควบคุมโลกภายใน การควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้แล้วก็ปล่อยออกไป ถ้าคุณมีความทุกข์ อาวุธที่หมอมีเคยบอกก็คือสันติสุขเราคิดอะไรก็ได้ที่ทำให้มีสันติสุขโอ้ขอบคุณพระเจ้าวันนั้นนะพี่น้องคนนั้นเนี่ยยิ้มให้เราด้วยขอบคุณพระเจ้าศิษยาภิบาล มีถ้อยคำจากพระเจ้ามาถึงเรา อย่าง งดงามเราขยายถ้อยคำของพระเจ้า เราขยายพระเจ้าบอกว่าฉันล้ำค่าพระเจ้าบอกมีแผนงานที่ยิ่งใหญ่ในพระวจนะของพระเจ้าก็บอก ขอบคุณพระองค์สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วลูกเชื่อมต่อกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกเชื่อมต่อกับถ้อยคำของพระองค์และถ้อยคำของพระองค์ไม่ตกลงดินเปล่าแต่จะเกิดผลทวีคูณเอเมน แล้วเราคิดอย่างเงี้ยเราก็ตัวนี้คะเราก็เชื่อมต่อแล้วทูตสวรรค์ก็ทำงานแล้ว ดังนั้นแล้ว เราต้องลบภาพเก่าๆออกไป ด้วยการไม่โฟกัสไม่คิดถึงไม่พูดถึงอดีตที่เจ็บปวด ถ้าคุณ ต้องการพระพรและคุณเฝ้าอธิษฐานที่คร่ำครวญถึงอดีตจะไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตัวมิสอนพี่น้องที่ RGLM ที่เราจะพูดสิ่งใหม่เห็นไหมคะ พูดสิ่งใหม่ โปรแกรมสิ่งใหม่เข้าไป ที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะว่าเรารับรู้ว่าพระเจ้าสร้างเราเพื่อถูกอวยพรพระเจ้าชอบให้เรามั่งคั่งค่ะพระเจ้าชอบให้เราร่ำรวยค่ะ แต่เราเพียงไม่รักเงินมากกว่าพระองค์เท่านั้นเองอย่ารักพระพรมากกว่าพระองค์เท่านั้นเอง นะฮะ เรารู้ว่าแหล่ง ที่มาของพระพรคือพระเจ้าเอเมนไหมคะ ดังนั้นแล้วทุกๆพระพรทำให้เรา ขอบคุณและซาบซึ้งมากขึ้นไม่ใช่พระพรเข้ามาทำให้ไม่มีเวลาและทำให้เครียดทำให้เรามัวไปจัดการกับพระพรซะจนเราขาดสันติสุขอันนั้นพี่น้องก็สกัดกั้นพระพรที่มากขึ้นของพี่น้องเองเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วคุณก็เฝ้าคิดถึงแต่เรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดมันจะไม่เคยจางหายไปจากชีวิตคุณเลย เหมือนที่บอกเนี่ยมันจะอยู่มันจะวนอยู่นั่นแหละเราจะคิดถึงถ้อยคำของเขานั้นไม่เป็นประโยชน์ นะตื่นขึ้นมาเราจะต้องลืมตา ด้วยสันติสุข ถ้าสมองของเราด้วยมันเคยชินเนี่ยมันจะชอบไปคิดถึงปัญหาเพราะเราวิตกกังวลใช่ไหมอุ้ยไอ้นั้นเสร็จยังไอ้นี่เสร็จยังอะไรเงี้ยแค่เราเริ่มต้นด้วยการขอบคุณพระเจ้าอย่าคิดถึง สิ่งอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาขอบคุณกับพระพรขอบคุณสรรเสริญขอบคุณกับความสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมระหว่างลูกกับพระองค์ลูกมีพระองค์ ลูกรักพระองค์พระองค์รักลูกมากพระองค์จับต้องได้จริงๆ พระองค์พูดและพระองค์ทำพระองค์ทำแล้วพระองค์ทำอีกเอเมนลูกซาบซึ้งใจ ลูกซาบซึ้งใจ ลูกชื่นชมยินดี เอเมนเอเมน ใช่แล้ว เมื่อเราลืมตาขึ้นมา เราคิดถึงสิ่งนี้ มากๆมากๆอารมณ์ของพี่น้องจะเป็นยังไงคะ อารมณ์ของพี่น้องก็จะเป็นยังไงคะก็ดีมีความหวังใจยิ้มแย้ม เราแค่ไม่สนใจกับไอ้ปัญหาตรงนั้นเพราะว่าปัญหาไม่ใช่หน้าที่ของเรา แล้วรู้ไหมว่าพระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้พี่น้อง แก้ปัญหาได้ง่ายมากเลยค่ะ จากการที่มันมีเดินกับพระเจ้าแบบ ไม่ไปจดจ่อกับปัญหา และเชื่อมต่อกับพระองค์จูนคลื่น นะคะช่องสัญญาณเชื่อมต่อกับพระองค์มีผลลัพธ์ที่แตกต่างมากจริงๆมากกว่าการพยายามอธิษฐานวิงวอนขอแล้วขออีกแล้วก็พูดในปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันไม่เกิดขึ้น และเราก็จะได้ยินสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆเมื่อคุณพูดสิ่งใดก็เรียกสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต ย้ำเมื่อคุณพูดคุณคิดคุณรู้สึกสิ่งใดคุณเรียกสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต เราจึงต้องไปคะถ้าสามีภรรยาเราถึงบอกไงว่าเราก็ต้องชมว่าภรรยาเรายอดเยี่ยมกว่า ถ้าเป็นสามีก็ต้องชมภรรยาว่าภรรยา ผมยอดเยี่ยมกว่าหญิงได้เอเมน ลูกของฉันเป็นเด็กดีเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้า เอเมน เอเมนและเป็นไงคะป่าวประกาศว่าฉันค้นพบความงดงาม ของคนรักของฉันทุกๆวัน เรามีว่าที่หาอย่างนี้นะ <laughs> บางทีมันมองไม่เห็นนะคะ เราก็ต้องเปิดตาตัวเองนะเหมือนในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1 18 19ขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้น <laughs> ก็ขอให้ตาใจลูกสว่างขึ้นให้มองเห็นความงดงามของคนในครอบครัวมองเห็นความงดงามของแม่ของพ่อนะถ้าพี่น้องต้องอยู่กับพ่อแม่ของพี่น้องของสามีของภรรยาฉันค้นพบความงดงามของ สามีของฉันทุกๆวันเอเมนฉันค้นพบความงดงามของลูกๆของฉันทุกๆวันเขางามตามการทรงสร้างเอเมนฉันค้นพบผมค้นพบความงดงามของภรรยาของผมมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันทุกๆวันเอเมน ฉันค้นพบความงดงามของอาจารย์ศิษยาภิบาลที่คริสตจักรพี่น้องที่คริสตจักรเพื่อนร่วมงานของฉันทุกๆวันทุกๆวันฉันมองเห็นแล้วฉันขอบคุณพระเจ้าฉันขยายความงดงามของเขาเอเมน เมื่อขยายความงดงามของเขาฉันก็ครอบครอง ความงดงามของเขา <laughs> เมื่อวานนี้หม่ามีบอกกับพี่น้องว่า พี่น้องรู้ไหมว่าหม่ามีครอบครองทรัพยากรทั้งหมดของพี่น้อง ทุกคนก็น่าเหลือ <laughs> ทุกสิ่งที่พี่น้องมีอ่ะหม่ามีครอบครองแล้วนะ <laughs> เพราะอะไรเมื่อมีก็ขยายไงตอนแรกอาจจะมีประมาณ 20% แล้วก็ขยายขยายขยายว่า ทำได้ทำยอดเยี่ยมทำดีมากแต่ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจนะมันไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าที่ชมพวกเขาแล้วมิก็ชมว่าเขางดงามอย่างนี้ว่าเขาทำสิ่งนี้ได้ตอนแรกเขาก็จะไม่มั่นใจนะคะ อันนี้บอกถึงศิษยาภิบาลนะคะถ้าพี่น้องต้องการให้คนภายใต้เกิดผลมากเต็มล้นด้วยศักยภาพนะอย่างเต็มล้นพี่น้องจะต้องขยาย ในสิ่งที่คนภายใต้ของพี่น้องมีขยายให้มากขึ้นอย่าไปมองจุดดำในชีวิตของเขาไม่สนใจ นะคะให้โอกาสมีความหวังใจขยายขยายพูดไปเลยค่ะพูดทุกวันทุกวันเขาเป็นอย่างที่เราพูดเลย จริงๆนะคะ เหมือนเราเจียระไนเขาแล้วเมื่อทุกคนคนนั้นก็ถูกสร้างใหม่คนนี้ก็ถูกสร้างใหม่จากถ้อยคำของพระเจ้า หมอมิก็เลยครอบครองทุกสิ่ง <laughs> สิ่งดีสิ่งที่เป็นสิ่งดีทั้งหมดก็เป็นไงคะสนับสนุนพระวรกายของพระเจ้าเอเมนไหมคะและตัวเขาก็ครอบครอง ทุกสิ่งที่หมอมิมี เอเมนไหมคะเมื่อเขามองเห็น เขาได้รับ หรือเขามีถ้อยคำมาให้หมอมีที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเขาพูดเขาชื่นชม เขาก็ได้รับ เราต่างครอบครองทรัพยากรที่ดีของกันและกันว้าวมากเลยจริงไหมคะ ไม่ถ้าพี่น้องเวลาที่หมอมีไปเคลื่อนที่ไหนทุกคนจะชมว่าโหอยากได้ทีมของอาจารย์ยดาแบบนี้แบบ ทีมงานคุณภาพ แต่พี่น้องที่รักคะ ทุกๆคริสตจักรมีทีมงานคุณภาพอยู่ คุณจะต้องเจียระไนด้วยถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้า ให้กันและกันเอเมนไหมคะ แล้ว รับรองได้ว่าในครอบครัวของท่านในคริสตจักรของท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม วันนี้จะจบแค่นี้นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ